อาตี๋ใครรับไอ้บอลกับไอ้ตั้มเข้ามาเนี่ย
ทำไมพวกกูเองเนี่ยแหละ
กระทืบแม่งสักทีหนึ่งอ่ะอ๋องั้นถือว่าไม่ได้ยินแล้วกัน
ฮะ
พี่อาติครับแต่บอสผมงอนพี่อาติอยู่นั้นเนี่ย งอนเลยอะงอนตุ๊บป่องอะลองลองคุยกันเลยครับ
มึงไปตามหาพ่อมึงไป
โอ้โหไล่เลย
โอ้ไล่เลยอ่ะดูดิ
โอ้ไม่เหลียวแลเลยอ่ะ
โอ้โหตั้งแต่ตั้มกลับมา
ได้ได้ลูก
พี่อาติไล่บอสเลยอ่ะ
ได้โอ้เศร้าอ่ะ
อันนี้จริงอันนี้จริงตั้งแต่ตั้งกลับมานี่จริงตั้มบอลกลับมาใช่เลย
เศร้าอ่ะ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 
แต่มึงกับกูไม่ใช่มึงไม่ดีเว้ยไอ้ชักแต่แค่ความสัมพันธ์เรามันเป็นไปไม่ได้นั่นเองเว้ยชัก
โอ้เจ็บปวด
จึ๊กโอ้ยมันเหยียบหน้า
เขามาก่อนเขามาก่อนแหละธรรมดาเขามาก่อนแหละ
โอ้
อย่างว่าเนาะตั้มบอลธรรมดีแต่บอสชักธรรมดา
เฮียคำคม ติ๊กต็อก
เข้าใจพี่สำคัญกับสำรองคำค้ำจองมันต่างกัน
เขามาก่อนเขามาก่อนแหละธรรมดาเขามาก่อนแหละ
ตั้มมีอะไรจะพูดกับชักว่าตั้มน้อง
คนที่ใช่ไม่จำเป็นต้องพยายาม
โอ้
เย้
เดี๋ยวพูดอะไรลงไปเนี่ยไอ้ยังโคตรเสี่ยวเลยพี่โคตรเสี่ยวอ่ะ อาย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 
มึงรอเลยเราตายอ่ะ ตายโดนบัฟแน่ไอ้เหี้ย โดนฆ่า ผมจะคอยดูอยู่เสมอ
จริงครับ จริงครับ
โชคดีโชคดี
น้ำตากูจะไหลเฮีย กูไม่อยากไปแล้วว่ะไอ้สัส
เป็นไงบ้างอ่ะ
ไม่รู้เท่านิดหน่อย
ทำไม
ไม่ถูกว่ะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ